สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอม เดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองธรรมชาติ และก้านน้ำหอมกระจายกลิ่นแบบเข้มข้น ทุกกลิ่นถูกผสมผสานจากผู้เชี่ยวชาญ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเครื่องหอม เดอะมูดเซนต์ ได้ที่ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสอง เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่ง โซนแฟชั่นพลัส ร้าน แอทเฟิร์ส ชั้น จี โซน เอ เอ็ม บี เค Center เว็บไซต์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> พี่หญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเนตร
สวัสดีครับอ่าต้องถามก่อนเลยครับในเอ่อวาระปีใหม่แล้วพี่หญิง ปีเก่าที่ผ่านมาไปสวดมนต์ข้ามปีที่ไหนมาครับพี่
ค่ะ อ๋ออ๋อวัดหนองแวงค่ะวัดอารามหลวงที่ขอนแก่นเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ใกล้ๆบ้าน
อนุโมทนาบุญด้วยนะ ครับพี่เออสบายดีนะพี่นะได้ไปเที่ยวไหนอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับพี่
ค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะรถมันเยอะพี่ขับรถไม่เก่ง
อ๋อฮะลำพังที่ขอนแก่นเนี่ยก็แน่นแล้วนะพี่นะเพราะว่า
ใช่
ผมไปเนี่ยตอนเอ่อสมัยที่ยังขายเสื้อผ้าอยู่ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวขอนแก่นฮะไปขายเสื้อผ้าเอ่อจะมีจุดแลนด์มาร์คตรงนั้นนะฮะที่เขามีการติวหนังสือกันเยอะๆฮะจะมีเด็กๆไปติวหนังสือบริเวณโรงแรมตรงนั้นนะฮะเอ่อผมไม่รู้เขาเรียกอะไรกันนะฮะแต่ตรงนั้นนะมีความรู้สึกว่าเจริญมากแล้วก็ตรงบึงแก่นนครเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสถิติโลกนะ
อืม อืม
มีคนมาออกกำลังกายเยอะที่สุดเลย
<chuckles>
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม แต่ตอนที่ผมไปเนี่ยรอบบึงเลยพี่
ก็เดี๋ยวนี้ อืม
แล้วก็ยาวไปถึงบนสะพานตรงนั้นเลย เออ
อืม
ครับ ยังมีอยู่ไหมพี่
ก็มีนะคะก็ยังไปอยู่คนที่สายออกกำลังเขาก็ไปนั่นแหละค่ะ
อ๋อ นะฮะเพราะตอนที่ผมไปเนี่ยเขาจะมีของมาขายรอบบึงเนาะพี่ อ่าเราก็จะนั่งทานกันเออเออเออฮะอ้าวประมาณนี้นะพี่พี่หญิงนะนะครับก็ยังไงก็สุขสันต์ปีใหม่นะพี่สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับพี่
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีค่ะ อืม สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้พี่หญิงมีเรื่องมาฝากเราเป็นสายที่สองของปีนี้เลยนะครับชื่อเรื่องว่าจองเวรเรื่องนี้เป็นยังไงพี่เชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ผู้ฟังทุกท่านนะคะมีคนบอกว่าพี่ไม่ค่อยทักทาย เอฟ ซี พี่พี่ลืมค่ะพี่จะนึกว่าพี่โทรศัพท์คุยกับคุณเนตรพี่จะลืมแล้วพี่ไม่ค่อยตื่นเต้น
ครับ ไม่ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไร
แล้วทีนี้พอพอวันนี้พอตั้งใจวันนี้กลายเป็นตื่นเต้น
เออ
นะคะ
เออ
อ่าเรื่องที่พี่จะเล่าเนี่ยนะคะบางเรื่องมันจะมีเกี่ยวกับองค์กรตำแหน่งหน้าที่การงานหรือบุคคลเนี่ยพี่ขอแบบเล่าแบบข้ามๆไม่ลงรายละเอียด
ได้ครับ
นะคะอ่าบางจุดสมมติว่าใครเดาได้หรือว่าอะไรได้ก็คือเก็บไว้ในใจนะคะอย่าแบบอย่าระบุจุเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะมีผลกระทบกับบางคนเนาะ
อืม ครับ ครับ
เรื่องนี้มันก็ย้อนไปตั้งแต่สมัยพี่เป็นเด็กเลยอะค่ะ ช่วงแปดเก้าขวบเนี่ย อ่า หมู่บ้านพี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านชายแดน แล้วมันก็ยาวไปเลยค่ะ ตั้งแต่นู่นนะคะ อรัญประเทศ ระยอง จันทร์ ตราด ปราจีน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันจะมีพรมแดนธรรมชาติ ซึ่งสมัยเมื่อย้อนไปสักสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านเราอ่ะเขามีสงคราม แล้วก็จะมี ผู้ลี้ภัยที่เข้ามาตามพรมแดนธรรมชาติเนี่ยค่ะ
อืม
ทีนี้การที่จะเข้ามาเนี่ย มันจะมีทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำ มันก็จะมีคนที่นำเข้า ซึ่งเป็นเป็นเพื่อนเป็นคนเพื่อนบ้านด้วยกัน
อืม
หรือเป็นชาวไทยที่พาลัดเลาะเข้าตามแนวตามตะเข็บชายแดนเนี่ย ทีนี้ในการมาเนี่ยค่ะ ก็คือเขาหนีภัยสงครามมา ก็คือการหนีตายนั่นเอง ความหวังของเขาก็คือหนีเพื่อเอาชีวิตรอด พาลูกพาครอบครัวมา ในเวลาที่เขามาเนี่ย เขาก็จะเอานำทรัพย์สินที่มีค่าของเขามาด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ตั้งตั้งตะเข็บชายแดนพวกเนี้ยเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดคุณโชคดี เจอคนนำทางที่ดี คุณก็มีโอกาสที่จะได้เข้าประเทศไทย แต่ก็เกิดคุณมาเจอคนที่ไม่ดี คุณก็อาจจะถูกหลอกไปฆ่า หรือว่าอาจจะถูกแค่ปล้นทรัพย์สิน แล้วก็ทิ้งคุณไว้กลางป่า
ครับ
แล้วในการเข้ามาเนี่ยมันมีทั้งภัยภัยจากคนด้วยกัน ภัยจากสัตว์ร้าย แล้วก็แนวระเบิดที่เขาวางไว้ตามชายแดนเนี่ย
อืม
เพื่อป้องกันการเข้ามา
ครับ
ซึ่งเราไม่รู้เลยค่ะว่าคนที่เข้ามาได้เนี่ย เข้ามาได้เท่าไหร่ เสียชีวิตเท่าไหร่ ถูกหลอก ถูกหักหลัง ถูกอะไรเท่าไหร่
ครับ
แต่ที่นี่ในโซนที่ใกล้ๆกับที่พี่ได้รับรู้มาเนี่ยก็คือแถวบ้านพี่เนี่ย มันก็มีผู้นำทางอย่างเงี้ยค่ะ ที่พาเข้ามา ซึ่งพาเข้ามาแล้วก็จะมีหน่วยงานราชการที่รองรับแล้วการที่เข้ามาเนี่ย ทางทางบกที่เราบอกว่ามีมีประมาณเนี้ย ทางทะเลก็จะมีภัยเหมือนกันก็คือเป็นคนที่ไปดักจี้กลางทะเลนี่แหละ
อืม โอ้โฮครับ
เจอคนใจดีเนี่ยก็แค่จี้เอาทรัพย์สินแล้วก็ปล่อยเรือของคุณไป ทีนี้พอมีพอมีการปล่อยก็จะมีคนบอกว่ามีคนมาดักปล้นบอกพวกพวกชาวบ้านบอกกับอ่าพวกคนที่เขามีหน้าที่บอกบอกกับทหารอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทหารก็จะเริ่มออกตรวจตาเพื่อว่าป้องกันไม่ให้มีการปล้นจี้ทีนี้คนกลุ่มเนี้ย คนที่เป็นคนใจร้ายพวกเนี้ย ก็เลือกวิธีที่จะฆ่าปิดปากละ เพราะว่าพอปล่อยเข้ามาเนี่ย มีการไปฟ้องตำรวจทหาร
ครับ
มันก็เริ่มมีการฆ่า พอมีการฆ่าเนี่ยศพเนี่ยมันก็จะลอยมาติดแถวชายหาดบ้านพี่บ้าง หมู่บ้านใกล้ๆบ้างเลยไปบ้าง ก็คือเรียกว่าแนวชายแดนชายน้ำเนี่ย จะมีศพลอยมาติดเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วทีนี้มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าใจร้ายพอประมาณ แต่ว่าไม่ถึงกับตายก็คือพามาให้ใกล้ๆชายหาดแหละ แล้วก็ใช้วิธีการล่มเรือ
อื้อฮือ
พอล่มเรือลงไปเนี่ย ทรัพย์สินของเขาเนี่ยก็จะจมลงไปในน้ำพวกคนที่ล่มเนี่ยเขาจะรู้จุดว่ามันจมตรงเนี้ยเขาจะไปดำเก็บเอาที่หลัง
อืม
แล้วก็ปล่อยให้พวกเนี้ยหลุดเข้าไป ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะมันกินเวลาหลายปีมาก
ครับ
และที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่ามันมีกลุ่มลูกหมูที่ว่าเขาผลักดันออกก็คือเวลาที่มีคนเข้ามาพวกเนี้ยเขาไม่ได้เข้าทั้งหมดนะคะประเทศเราเนี่ยเขาจะมีคนคัดกรองว่าอันนี้เข้าได้อันนี้เข้าได้ไม่ได้ซึ่งชาวบ้านน่ะจะไม่รู้เลยว่าเขาใช้กฎหรือใช้อะไรตรงไหน
อืม
ในกลุ่มของคนที่เขาไม่ให้เข้าเนี่ยค่ะคือชาวบ้านที่อยู่ประจำเขาจะเห็นเป็นเรื่องปกติแล้วว่ามัดมือมัดมัดมือมัดแขนล่ามเป็นพวงแล้วก็จูงไปผลักดันออกนอกประเทศ
ครับ
แล้วคนที่หนีตายเนี่ยค่ะเขาก็อยากที่จะเข้าพอเราผลักดันเขาออกไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็หาทางวนกลับเข้ามาอีก
อืม
ซึ่งก็คือเป็นการให้คนคนที่ทำงานตรงเนี้ยเขาเริ่มรำคาญเขาเริ่มหงุดหงิดทำงานเหมือนมันเหนื่อยไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ
ครับ
ทีนี้ว่าคนที่ใจดีก็ผลักดันออกผลักดันออกคนที่มันใจร้ายเนี่ยมันไม่ได้ทำอย่างนั้นค่ะอันนี้เป็นเรื่องด้านมืดที่ชาวบ้านบางคนที่เขาไปแอบดูมาเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
อืม
กลุ่มที่เขาผลักดันออกเนี่ยพอไปตรงถึงชายแดนเนี่ยเขาก็เดินเข้าไปในทิวเขาบังคับให้พวกเนี้ยเดินเข้าไปที่ทิวเขาแล้วให้ขุดหลุม
อืม
ขุดหลุมใช่ค่ะจากนั้นเนี่ยก็คือทุบที่ท้ายทอยตายหรือไม่ตายไม่มีใครรู้ถีบลงไปในหลุมแล้วกลบเลย
อื้อฮือ ครับ
ซึ่งเหตุการณ์อันเนี้ยชาวบ้านที่ได้รับรู้มาเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวกผู้ใหญ่ที่เขาก็จะมามามาคุยกันว่าแบบประมาณนี้ประมาณนี้จนกระทั่งมีวันหนึ่งที่ชาวบ้านที่เขาจูงมาอีกนี่แหละแล้วก็เห็นเป็นลูกหมูกลุ่มเนี้ยวันนั้นน่ะมันเป็นวันพระซึ่งเขาจูงผ่านที่หน้าบ้านของยายพี่เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วพี่สาวของพี่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนขี้สงสารและเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยเขาก็ถามว่าพวกนี้คือใครพอรู้ว่าเป็นลูกหมูที่จะถูกผลักดันออกเพราะว่าไม่ใช่คนในประเทศเนี่ยความที่สงสารของเขาเขาก็เลยอยากจะให้อาหารพอเขาขออนุญาตกับพวกชายฉกรรจ์ที่จะพาพวกนี้ออกไปเนี่ยให้อาหารได้แล้วก็พี่สาวพี่เป็นคนที่ดึงผ้าผ้าปิดตาของเขาออก
ครับ
ก็เลยทำให้เขามองเห็นคนในหมู่บ้านนี่แหละแล้วคนในหมู่บ้านวันนั้นนะก็คือมาซื้อขนมที่ยายพี่อ่ะเตรียมไปขายในวันในวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันพระเนี่ยค่ะเขาจะมาซื้อก่อนก่อนที่จะไปทำบุญ
อืม
เพราะหมู่บ้านพี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวประมงพอเป็นวันโกนที่จะเข้าไปถึงวันพระชาวบ้านเนี่ยจะไม่ออกทะเลเพราะเขาถือว่าเป็นการทำบาปพอเขาเห็นเนี่ยเขาก็รู้แล้วแหละว่าพวกนี้จะถูกผลักดันออกซึ่งไม่รู้ว่าจะถูกผลักดันออกเฉยๆหรือจะถูกพาไปฆ่ามันเป็นภาพที่น่าเวทนาค่ะคือคนที่รู้ว่าตัวเองไปเนี่ยไม่รู้จะได้ไปไปแล้วตายหรือเปล่าเนี่ยชาวบ้านก็เลยให้อาหาร
ครับ ครับ
หลายๆคนในกลุ่มนั่นแหละค่ะเขาก็แบ่งขนมที่จะไปทำบุญนะว่าเอาทำทานกันก่อนหลังจากที่เขาให้อาหารแล้วก็กลุ่มนี้ก็ถูกผลักดันออกไปอะค่ะ วันเวลามันผ่านไปค่ะจนกระทั่งสงครามอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันสงบลงไปละกลายเป็นว่าตอนนี้ชายแดนมันสามารถเดินไปมาได้ละ แล้วมันก็มีคนที่มีเงินเนี่ยก็มาคิดว่า น่าจะลงทุนทำสร้างชุมชนตรงชายแดนเพราะว่าสามารถเป็นการค้าขายระหว่างประเทศได้ละ ก็มีการสร้างโรงแรมสร้างตลาด สร้างบ้านพัก มีการจ้างงานมีโรงงานมีบ่อนมีคาสิโนมีหลายๆอย่างขึ้นมาในตรงจุดนั้น
ครับ
ทีนี้ก่อนที่เขาจะทำเนี่ยค่ะ เจ้าของที่จะทำบ่อนการพนันเนี่ยเขาก็ไปเชิญซินแสมาเพื่อ คือรุ่นผู้ใหญ่เขาจะรู้หมดนะคะว่าตรงนั้นนะมันคือทุ่งสังหาร
อืม
เขาก็ไปจ้างอ่าไปไปไปให้ซินแสมาช่วยว่าล้างป่าช้า
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่พี่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านพี่ไปถามว่าเอ้ามันมีป่าช้าตั้งแต่เมื่อไหร่ อืมทีนี้คุณใหญ่คุณรองเนี่ยที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่ะคือคุณแม่ของพี่กับคุณคุณป้าใหญ่เนี่ย เขาก็เลยบอกว่าเอออยากรู้ก็มาเดี๋ยวไปด้วยกัน ในวันที่ไปอะค่ะคุณแม่ ตรงตอนนั้นมันจะเป็นทุ่งโล่งๆนะคะยังไม่มีอะไรสร้างคือคือต้องล้างป่าช้าก่อน
ครับ
เขาก็จะมีอย่างพิธีที่เราเห็นนะคะที่มีมีไม้ สั่นแล้วก็ธงไปปักตรงไหนนี่ก็จะมี มีมีหลุมเนี่ย เขาปักตรงไหนคะคุณแม่ขุดหลุมลงไปเนี่ยห้าคนสิบคนสิบห้าคนอยู่ในหลุมเหล่านั้นนะคะ
อื้อฮือ ครับ
เป็นร้อยร้อยศพ แล้วก็จะเอาเข่งมาเนี่ยเอาเข่งมาแล้วก็เอาเอาเอาหัวกะโหลกอะไรพวกนี้แต่พี่ไม่กล้าไปทำนะคะพี่กลัวพี่แค่ไปยืนดู แต่ว่าแม่ของพี่เนี่ยเขาก็ไปนั่งเก็บศพเก็บอะไรก็พยายามรวบรวมกระดูกค่ะก็กะว่าเป็นเป็นอันเดียวกันก็จะพยายามรวมเป็นห่อแล้วก็ใส่ไว้ในเข่งเนี่ย ซึ่งมันเยอะมากแล้วชาวบ้านคือหมู่บ้านพื้นที่ของพี่นะก็ไปกันแทบทุกคน
อืม ครับ
เพราะเมื่อย้อนไปแล้วพวกเขารู้ไงคะว่าคนกลุ่มนี้คือคนที่เขาเคยเห็นเดินผ่านบ้านเราที่ถูกผลักดันออกเนี่ย หลังจากการทำพิธีล้างป่าช้าเนี่ย เขาก็เริ่มสร้างแล้วค่ะโรงแรมบ้านพักบ้านคนบ้านคนงาน บ่อนการพนันทุกๆอย่างตรงนั้นนะคะก็เป็นสังคมใหญ่ขึ้นมา
ครับ
ในช่วงที่การสร้างเนี่ย ตอนนั้นพี่ไม่ได้อยู่ละ เขาก็เริ่มแบบมันก็จะเริ่มมีอุบัติเหตุมีคนเจ็บมีคนตายกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ต้องถามว่า ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทีเนี้ยค่ะทีนี้ผู้ที่มีความรู้เนี่ย
อ๋อ
เป็นพวกคนมีวิชาของทางบ้านพี่มันเขมรนะเนาะ
ครับ
ก็คนมีวิชาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าที่เขาต้องสร้างบ่อนตรงเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีถิ่นอาถรรพ์เขาต้องการเอาอาถรรพ์ตรงเนี้ย มาสร้างเพราะเขาต้องการผลกำไร
อืม อ๋อ ครับ
อือฮึทีนี้ พี่ถึงบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าใครจะเล่นจะอะไรเนี่ยพี่จะบอกว่าอย่าไปเล่นเลย
อืม
มันมีการลงของทำทำอาถรรพ์ผูกผูกทุกอย่างไว้หมดแล้ว ที่ตรงนั้นเนี่ยตรงอาคารที่สร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ นอกจากจะต้องเป็นที่ผีตายโหง เป็นที่ที่แบบสิ้นหวัง ล่มจม ล้มละลายแล้ว ในส่วนของตรงส่วนที่เราขึ้นไปเล่นเนี่ย พื้นด้านพื้นของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะทำให้ลงเหมือนเป็นเป็นน้ำ การปูกระเบื้อง การทำลายทำอะไรของเขาเนี่ย
อืม
ให้เหมือนเป็นน้ำ เมื่อเราขึ้นไปแล้วเราจะโดนอาคมก็คือเราจะต้องล่มจม
โอ้โฮ
น้อยมากที่คุณจะได้ได้กลับคืนมา
ครับ
อือฮึอันอันนี้พี่รู้แค่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเจเจพี่ที่ทำงานอยู่พี่จะไม่รู้อะไรลึก
อืม
แต่คือมันผูกไว้หมดแล้ว ก็เกิดการที่คุณเดินหน้าเข้าไปเนี่ย นั่นนะคะ คือคุณได้รับคำสาปแช่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วคนที่ทำงานอยู่ที่เนี่ย ในช่วงแรกๆมันก็เงินดีอะไรดีค่ะ ทุกคนก็ happy ทำงานดี ได้เงินได้ทอง แต่พออยู่ๆไปมันก็จะเริ่มมีการปล่อยกู้
ครับ
เพราะว่าคนที่ไปเล่นแล้วเริ่มล้มละลาย เริ่มไม่มีเงินเนี่ยร้อยละยี่สิบต่อวันเนี่ยค่ะ บางคนไม่มีเงิน พอไม่มีเงินเนี่ยเขาก็ต้องทำการเชือดไก่ให้ลิงดูละ
อืม
มันก็คือมีการจับลูกค้าเนี่ยโยนลงมาจากชั้นบนบ้าง
อื้อ ฮือ
ก็จะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุลูกค้าตก
ครับ
ลูกค้าก็ไปตายในทะเลบ้าง ก็บอกว่าลูกค้าฆ่าตัวตายเอง ซึ่งตรงนี้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขาฆ่าตัวตายเอง หรือถูกจับกดน้ำจนตาย
อืม
แต่ทีนี้พอมันมีคนมีคนตายเนี่ย จากที่มันเคยสงบหมู่บ้านที่ไม่เคยมีปัญหา ในแถบนั้นช่วยคนอยู่ที่ไม่ไม่มีปัญหาเนี่ย มันเหมือนมีการเป็นตัวตายตัวแทน พอมีคนตายปุ๊บ มีวิญญาณที่มันหลุดรอดออกมาค่ะ วิญญาณเหล่านี้มันเริ่มกลับมาหาคนที่เคยทำร้ายเขา
อืม
ซึ่งมีทั้งคนในหมู่บ้าน ซึ่งมีทั้งกลุ่มชายฉกรรจ์ ซึ่งมีหมู่บ้านอื่นๆ ทีนี้คนที่โดนเนี่ย มันเริ่มจากคนในหมู่บ้านพี่เนี่ย ที่คนที่เหมือนออกไปหาปลาออกทะเลอะไรเงี้ยค่ะก็คือคนที่เป็นล่มเรือของของพวกเราคนเหล่านี้
ครับ อืม
ครอบครัวเขาเริ่มมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้ง เริ่มไม่ไม่เห็นแบบ มีเศษผมผู้หญิงติดมาในรถของของสามีเขาเมียก็ทะเลาะกับสามี
อืม
ลูกก็เริ่มเบื่อบ้านไม่อยากกลับ
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าพอลูกเขาเริ่มออกเที่ยวเตะเพราะการเบื่อบ้านที่พ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ย ลูกเขาเนี่ยถูกข่มขืน
โอ้โฮ
แล้วก็กลายเป็นบ้า
อืม
อ่าส่วนผู้ชายคนคนเนี้ยที่เป็นคนที่เคยเป็นล่มเรืออะไรกับกลุ่มของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็ยังทำไอ้ไอ้อาชีพเนี้ยเพราะมันก็ยังมีคนที่ไม่มีพาสปอร์ตและอยากเข้ามาทำงานในไทยอ่ะก็คือเป็นคนที่พาคนเข้าด้วยการละเลาะตามตะเข็บชายแดนเนี่ยแหละ
ครับ
วันนั้นเนี่ยเขาด้วยความที่เขาเคยทำนะคะด้วยการข่มขืนผู้หญิงนั่นแหละเขาก็จะทำอีก แต่พอตอนที่เขาจะทำเนี่ยอยู่ๆเขาก็ร้องโวยวายว่าถูกผีหลอก
อืม
แล้วก็วิ่งหนีลงจากเขามา ส่วนผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็รอดจากการถูกข่มขืนมาแบบบุดหวิด
อ๋อ
แล้วด้วยความที่เขาร้องแหกปากเสียงดังเนี่ยทหารที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาก็เลยได้เข้าไปช่วยกับน้องผู้หญิงคนนั้น น้องชาวต่างด้าวเนี่ยมาได้
ครับ
แล้วน้องคนนี้ก็ได้เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าอยู่ๆคนเนี้ยจะทำร้ายเขาจะอะไรเขาแต่อยู่ๆก็ร้องเหมือนกับเห็นสิ่งที่น่ากลัวมาก
อืม
แล้วก็วิ่งไป ก็เลยกลายเป็นเรื่องโจษจันว่า ชาวบ้านที่ไม่เคยรู้ว่าคนคนนี้ทำแบบนี้มาตลอด ก็เริ่มนินทากันนะคะนินทาแล้วก็กลายเป็นตัวที่น่ารังเกียจในหมู่บ้าน
อืม
ในท้ายที่สุดคนคนนี้ ก็ต้อง อพยพหนีออกจากหมู่บ้านไป
ครับ
หลังจากที่เขาไปออกนอกหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เริ่มป่วยเริ่มกินอาหารไม่ได้ ด้วยกรรมที่เขาเคยหลอกพาคนไปให้อดตายอยู่บนเขาเนี่ยกลายเป็นว่ากินอะไรเขาก็เริ่มอาเจียนออกมา
อืม
แล้วเขาก็จะร้องอยู่ตลอดเวลาว่ามีคนพยายามจะฆ่าเขามีคนมาบีบคอเขา ในท้ายที่สุดอ่ะเขาตายด้วยอาการอดอาหารตายเพราะไม่สามารถกินอะไรได้
อืม
แล้วทีนี้มันก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ที่ทำอยู่ในแก๊งเดียวกันกับของเขาเนี่ยค่ะซึ่งตอนนั้นอ่ะไม่มีใครรู้เนาะ
ครับ
จะคนที่รู้ก็คือคนในครอบครัวที่มันรวยขึ้นมาผิดปกตินั่นแหละชาวบ้านได้แค่สงสัย พอกรณีคนที่หนึ่งเกิดขึ้น ทีนี้ในคนที่สองเนี่ยค่ะเป็นผู้ชายสูงอายุแล้วเขาหกสิบกว่า ด้วยความที่เขามีเงินเนี่ยแหละเขาก็จะสำเร็จเทเมากินเหล้าใช้เงินด้วยความไม่ระมัดระวัง ก็จะมีคนเห็นว่าผู้ชายคนนั้นจน ช่วงกลางคืนที่เขาเดินกลับบ้านหลังจากที่เมาเนี่ยค่ะ
อืม
คนเรามนุษย์เนี่ยมันจะมีเงาแค่เงาเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มีคนเห็นที่ที่เดินตามหลังที่เขาเดินมาเนี่ยเงาที่ทอดยาวไปอ่ะมันเป็นเหมือนกลุ่มคน ที่เยอะมากเป็นเงาที่เป็นคนเป็นคนเป็นคนหลายๆคนที่ทอดจากตัวเขาอะค่ะแล้วตามหลังเขาไปจนกลับเข้าไปถึงในบ้านอะ
อืม อ๋อ
ซึ่งคนที่เห็นเนี่ยเขาก็ตกใจมากเขาก็มาเล่าให้กันฟังว่า เขาเห็นแบบนี้จริงๆ
ครับ
แล้วคนก็เริ่มจับตามองเขาค่ะพอเราเริ่มจับตามองอะเราไม่เห็น แต่ว่าพอเราไม่จับตามองหรือใครเผลอๆในวันพระเนี้ยมันเป็นเงาเป็นฝูงที่ตามหลังผู้ชายคนนี้อยู่
อืม ครับ
แล้วผู้ชายคนนี้หลังจากไม่รู้ว่าเขากินเหล้ามากหรือมากเขาก็เริ่มเห็นนู่นเห็นนี่ เขาก็เริ่มบอกว่ามีคนจะฆ่าเขาอาการเดียวกับคนที่คนแรกที่เป็น แล้วในวันหนึ่งที่ลูกเมียเบื่อเขาเนี่ยค่ะเบื่อรำคาญก็แยกออกไปภรรยาก็แยกที่จะอยู่กับลูกชายละเขาเลยอยู่บ้านหลังนั้นนะคนเดียวกับหมาหนึ่งตัว
อืม
ทีนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยบางคนเขายังออกทะเลในช่วงกลางคืนนะคะ ในวันนั้นน่ะเขาก็เป็นเขาเรียกว่าชายฝั่งน้ำตื้น เขาก็มองเข้ามาในหมู่บ้านหลังจากวางอวนแล้วเนี่ย
ครับ
พอเขามองเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยบ้านของคุณลุงคนนี้ค่ะอยู่ๆอ่ะ มันมี เหมือนจะเป็นเปรตเขาก็บอกไม่แน่ชัด
อื้อฮือ
แต่มันสูงยาวแล้วยืนเอาเท้าอะค่ะสองข้างค่อมบ้านหลังเนี้ย แล้วอยู่ๆไฟอ่ะมันลุกจากตัวของเปรตเนี่ยค่ะมันลุกจนท่วมบ้านแล้วเขาก็คือเขาเห็นแต่เขาก็คิดว่าเขาคงเห็นเปรตกลัวแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่ไกลจากฝั่งมาก
อืม ครับ
ในวันนั้นนะคะไฟก็ไหม้และบ้านหลังนี้จริงๆโดยที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเนี่ยได้ยินเลยไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้เลย ไฟลุกท่วมแล้วมันแปลกกันครับมันไหม้แค่บ้านหลังนั้นหลังเดียว
อืม
แล้วที่ความที่เขาอยู่กับหมาเนี่ยค่ะหมาตัวเนี้ย มันก็พยายามที่จะเห่าหอน เขาก็ได้ยินเสียงว่าหมามันเห่าแต่ก็ไม่มีใครสนใจคือไม่มีใครได้กลิ่นไฟไม่มีใครเห็นเปลวไฟ
อืม
ได้ยินแต่เสียงหมาเห่าหอน
ครับ
ในท้ายที่สุดเนี่ยค่ะหมามันมันคาบขาเนี่ยตรงชายกางเกงมันพยายามลากของลุงคนนี้ค่ะออกมา ตัวของหมาตัวเนี้ยคือโดนไฟไหม้หมดเลยมีแค่ช่วงหัวที่ไม่โดน
อ๋อ
พอมันมันออกมาได้มันลากคุณเนี่ยแต่มันไม่สามารถลากได้ไกลด้วยความที่มันก็ไม่ใช่หมาตัวใหญ่มากอะค่ะ
ครับ
แล้วลุงคนนี้ไม่ตื่นพอมันลากออกมาได้ตรงถึงประตูบ้านเนี่ยคนก็ได้ยินเสียงมันมันเห่า พอเขาวิ่งไปดูเขาก็แปลกใจมากว่าทำไมไฟมันมันไหม้โดยที่พวกเขาไม่ได้กลิ่นไม่ได้ยินเลย
อืม อืม
ก็เลยไปได้ช่วยกันนะคะลากลุงคนนี้ออกมา ซึ่งไฟเนี่ยไหม้ไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือตัวพองตัวอะไรหมดเลยหลังจากแกไปทำการรักษาเนี่ยค่ะแกก็กลายเป็นป่วยติดเตียง ได้แต่คร่ำครวญแล้วก็ ทวารทั้งเหมือนทวารมันเปิดนะคะ
ครับ
อึฉี่ไม่สามารถควบคุมได้เลย
อืม
ร้องแต่ว่ามีผีมาผีมาผีมาตลอด จนในท้ายที่สุดนะคะแกก็ตายด้วยการกินอะไรไม่ได้แล้วก็ตัวเน่าเหม็นฟอนเฟะไปอย่างนั้นเหมือนกัน เนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวพวกนี้ค่ะที่พี่เล่าให้ฟัง
ครับ อื้อฮือ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่หญิงนะ
จบแล้ว
โอ้โฮ เฮ้ย เราฟัง มันบ่งบอกถึงสงครามที่ เอ่อ มีความสูญเสียนะ มัน มันน่าสงสารมากนะพี่ ขนาดผมฟังพี่หญิงเล่าแล้วผมนึกตามเนี่ย ผมยังรู้สึกสงสารแบบ สุดๆนะกับสิ่งที่เห็นคน เดินเข้ามาแล้วก็โดนผลักดันออกไป เอาเดินอันนี้เข้ามาได้ อันนั้นออกไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะไปอยู่ไหน มันก็จะมีคำถามว่าไอ้ส่วนที่ผลักดันออกไปจะไปอยู่ไหน ซึ่ง
<clears throat>
ที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือมีชาวบ้าน แถวนั้นร่วมมือกับ องค์กรหนึ่งแล้วกัน ในการที่กระทำแบบนี้แล้วก็เกิดภัยพิบัติ เรียกต้องต้องเรียกว่าภัยพิบัติเกิดขึ้นเลยนะ กับสิ่งสิ่งนี้
อืม
โอ้โห แล้วก็สิ่งที่พี่หญิงได้เตือนกับทุกคนที่ฟังอยู่ณขณะนี้นะ เรื่องของบ่อนการพนันนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีอีกหลายเรื่องที่มาเล่าเรื่องแบบนี้พี่หญิง ว่า
อืม
เราไม่ใช่เข้าไปเสี่ยงโชคเหมือนที่เราคิดนะ กับสิ่งสิ่งนี้ เพราะว่าการที่เขาเป็นเจ้ามือ ไม่ว่าจะเป็นกิจการใดทั้งสิ้นนะฮะ เขาก็ต้องมีกลยุทธ์ในการที่จะทำให้เราเสียเงินถูกไหมพี่
ใช่
โอ้ แล้วสิ่งสิ่ง
อย่างอะไรที่มันเป็นมันเป็นดิจิตอลก็คือมันถูกโปรแกรมไว้แล้วค่ะ
เออ ครับ แล้วสิ่งสิ่งเนี้ยลองคิดดูอ่ะ
อืม
การเป็นดิจิตอลโปรแกรมอันนี้เข้าใจแต่พี่ แต่ว่าการที่ไปลงของหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ถูก อืม
เราได้เหยียบย่ำเข้าไปย่างกายเข้าไปเนี่ย มันถือว่าเราเข้าไปอยู่ในสิ่งที่มันเป็นอัปมงคลทั้งหมดเลยนะ
เออพี่ลืมเล่าไป
อ๋อ
คนที่ทำงานที่เนี่ยค่ะ มีหลายคนมากเลย เพราะว่าพี่สาวพี่ทำงานที่นี่เนาะ
อืม
แล้วทีนี้คนที่ทำงานที่นี่เนี่ย ระดับหัวหน้านะ เป็นมะเร็งตาย
อืม
เป็นเอดส์ตาย
อื้อฮือ
มะเร็งปอดตาย คือมันเราอะบอกว่าเราฉันไปแค่ไปทำงานของเขา แต่จริงๆแล้วก็คือคุณส่งเสริมให้คนไปล่มจมอะค่ะ
อ๋อ
มันเป็นกรรมชนิดหนึ่ง
ครับ
มันมันไม่มีมันไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยแล้วถามว่าทำไมพวกในคนที่เขาต้องมาตั้งตรงเนี้ย
อืม
ก็คือเขาเอาดวงวิญญาณพวกเนี้ย มาทำอาถรรพ์ผูกไว้ทั้งหมด
อื้อฮือ
แล้วตอนที่เขามามาเอาศพออกไปเนี่ย
อืม
มันก็มีพวกพวกสายดำอะค่ะ
อืม
ที่ไปแอบเก็บแอบอะไรมา อย่างที่ตอนนั้นที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่า มันมีคนที่เขาเอานางกวักมา เอากุมารทองมาเนี่ย
ครับ
ก็คือพวกเนี้ยไปเก็บวิญญาณอย่างเงี้ยค่ะ มา
อื้อฮือ
ไปเก็บวิญญาณพอพี่บอกว่าตอนแรกพี่เวลาพี่จะเล่าเนี่ยพี่จะเขียนเยอะมากเลยแต่รอบนี้พี่ไม่ได้เขียนเลยเพราะพอพี่เขียนแล้วพี่ก็จิตตก
ครับ
เพราะว่ามันมันมันเยอะมาก คือเขาอะลำบากแล้วในการที่จะตาย
อ้อ
เขาตายไปแล้วอะพวกคุณก็ยังวิญญาณเขาไปใช้แล้วพวกเนี้ยเขาอาฆาตที่รุนแรงมากแต่ว่าคนที่เคยทำดีกับเขาอะชาวบ้านที่เคยให้อาหารเขาอะไรเขาพวกเนี้ยก็ไม่ไม่ได้รับผลกระทบสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
อ้อ ครับ อืม
ส่วนคนที่ทำร้ายเขาจริง ๆ มันมีเยอะกว่านี้อีก
อืม
มันมันไม่ใช่แค่หมู่บ้านพี่ไงมันหมู่บ้านอื่นๆอื่นๆก็ทำบางคนเนี่ยเอายาพาราไปขายเขาแลกกับทองเนี่ยก็มี
อื้อฮือ
มันโหดร้ายมากค่ะสงครามอ่ะพี่บอกว่า
อืม
ถ้าคุณมีบ้านอยู่อย่างพวกเราเนี่ย อย่าแตกแยกเลย
อืม
ถ้าวันหนึ่งคนต้องไปอยู่ในจุดของเขาอะมันน่าสงสารมากเลยนะคะ
อ๋อ
กินก็ไม่ได้กิน บ้านก็ไม่มีอยู่ เดินหน้าก็ตาย
ครับ
ถอยหลังก็ตาย
อืม อืม
มันโหดเหี้ยมอะสงครามอะ
อือ โอ้ เราฟังแล้วนะ รู้สึกได้เลยถึง <tsk> แหม หลาย ๆ คนบ่นกันว่า แหม เราอยู่บ้านเนี่ย เรารู้สึกไม่สบายเลย โน่นนี่นั่นครับ มีบ้านอยู่นะครับ บางคนก็เปิดแอร์นอนอย่างสบายนะครับ มีอาหารการกิน
อืม
ยังบ่นว่ามัน มันไม่ค่อยสบาย แต่ลองมองย้อนไปกับคนบางกลุ่มนะครับ ที่เขาเนาะ อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน อะไรแบบเนี้ย พี่หญิงเนาะ เขาเขาลำบากมากนะกับสิ่ง
อืม
ๆ เนี้ย เวลาที่ผมไปเที่ยว เอ่อ ตามแนวชายแดน หรือเอาของไปแจกไป อะไรเงี้ย อย่างเด็ก ๆเงี้ย
อืม
เขาไม่เคย เขาไม่เคยได้กินโดนัตอะพี่ แบบ
ใช่ใช่
เราเรามองแล้วเราน้ำตาจะไหลนะกับสิ่งที่เขา เขาเกิดขึ้น เขาดูเซอร์ไพรส์มากกับ กับสิ่ง ๆ นี้ที่วางตรงหน้าเขา ก็คือโดนัต ซึ่งเขาเคย
อืม
อาจจะเคยเห็นในโทรทัศน์ แต่เขาไม่เคยได้กิน อย่างเงี้ย เวลาเราไปเนี่ย
อืม
มัน มัน <tsk> มันนึกถึงสิ่ง ๆ นี้แล้วมัน โอ้โฮ มัน ตื้นตันใจที่บางครั้งเราก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกันพี่เนาะกับสิ่งสิ่งนี้โอ้โห
นะคะ
เอาละฮะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่พี่หญิงนำมาฝากกันพี่หญิงบอกว่าไม่กล้าจดเลยเรื่องนี้เพราะว่าจดไปเนี่ยกลัวจะ <laughs> น้ำตาไหลไปในการที่จะจดนะพี่เออเข้าใจได้ครับ
มันจริง มันเห็นมันเห็นนะคะ
เออ
อย่างบางคนเล่าแบบบางคนเขาเนี่ยคือคนเล่าเป็นช็อตๆอ่ะถูกผีหลอกแบบ
อืม
นั่งนอนอยู่กับแฟนเนี่ยที่บ้านที่เช่าบ้านอยู่ที่เขมรเนี่ยนอนอยู่กับแฟนเนี่ยอยู่ๆเอ้าผู้หญิงคนนึงเนี่ยนั่งหวีผมอยู่
อืม อืม
เขาเอ้า เมียที่ลุกขึ้นไปนั่งหวีผมอะไรตอนเที่ยงคืนไฟก็ไม่เปิดก็เลยเอื้อนถามแฟนว่า
เออ
เธอเธอเป็นไรมานั่งหวีผมตอนนั้นพอเขาหันมาเนี่ยค่ะตัวนั่งอยู่ท่าเดิมแต่หัวหันกลับมา
โอ้ย
แล้วไม่ใช่เมียตัวเอง แต่ที่นอนอยู่ข้างๆน่ะคือเมียแล้วเมียก็ร้องตกอกตกใจไอ้เหตุการณ์อย่างนี้ค่ะมีเยอะมากแล้วโรงแรมแถบนั้นก็เป็นอย่างเงี้ยเยอะมาก
โอ้ โอ้โห
วิญญาณพวกเนี้ยเป็นแบบนั้นนะคะ
ครับ
คือเขาไม่มีความสุขอ่ะ
อืม
อืมเขาก็ต้องมาแบบนั้นแหละแล้วเขาก็ไม่สามารถสื่อสารกับเราได้บางบางคนละภาษาเป็นเป็นวิญญาณที่คุยต่อรองอะไรกันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ฮะ
อืม
เอาละฮะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ฝากเป็นธุระแล้วกันนะพี่หญิงนะ <laughs> เก็บรวบรวมเผื่อจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแบบนี้หรืออะไรก็ได้ฮะนำมาฝากเพื่อนๆได้ฟังกันรู้สึกมีประโยชน์มากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเตือนสติใครหลายๆคนที่กำลังคิดจะไปอะไรอย่างนั้นนะฮะเสี่ยงโชคฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทำมาหากินฮะดีที่สุดฮะเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันไม่มีผลเฉพาะเรานะในการที่เราจะไปเอาเงินไปแล้วก็ไปเสียให้ตรงนี้มันมีผลต่อครอบครัวเราด้วย คนที่อยู่ข้างหลังฮะค่าเทอมลูกค่าเช่าบ้านค่าโน่นค่านี่มันเหมือนมันลามไปทั่วนะเพราะฉะนั้นหยุดที่ตัวคุณเนาะเออนะฮะทำมาหากินนะครับอยู่ดูแลครอบครัวอันนี้ดีที่สุดครับพี่
อืม อืม
เอาละฮะวันนี้พี่หญิงขอบคุณมากๆที่นำเรื่องราวมาฝากกัน